ก็เน้นไปที่นิ้วกลางกับนิ้วนางเหมือนกันนะคะ ก็ เหมือนเราการ polishing scrub เนี่ยบอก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 ลูกค้าเลยว่ามันเราเหมือนมีวิตามินซีหรือกรดผลไม้เนี่ยกลิ้งบนใบหน้าเรานะคะ จะรู้สึกดีได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วหน้าใสตั้งแต่ครั้งแรกเพราะว่าเหมือน เหมือนเราอาบน้ำเราบางคนก็ถูขี้ไคลใช่ไหมคะหน้าเราก็เหมือนกันมันจะมีเซลล์ที่เสื่อมสภาพหรือ dead cell เนี่ยสะสมสะสมมาตั้งนานแล้วผู้หญิงบางคนไม่เคยขัดหน้าเลยหน้าก็หมองคล้ำนะคะการที่เราได้สครับก็คือการได้เผยผิวใหม่ เชื่อไหมบางคนทำไมหน้าใสจากการขัดหน้าเพราะว่าดาราบางคนที่ก็ทำขัดหน้าเพราะว่า เวลาเขาเจอแสงหน้าเขาใสเพราะว่า ใต้ผิวหน้าเขาเนี่ยจะมีความชุ่มชื้น มันมีน้ำอยู่พอน้ำเจอกับแสงมันก็ส่องวิบวับวิบวับเลยดูเหมือนหน้าใสหน้าเราก็เช่นเดียวกันนะคะ โอเค แตะน้ำนะคะ
จะวิ้งแบบเป็นธรรมชาติ
อะไรนะคะ
น่าจะวิ้งวิ้งแบบเป็นธรรมชาติเออ
วิ้งค่ะ ธรรมชาติมากธรรมชาติลงโทษ ก็นะคะก็เราสครับสครับให้เบานะคะคือวนนะคะวนวนเป็นเหมือนลักษณะลูกโซ่เชื่อมต่อกันนะคะวนขึ้นลักษณะนี้นะคะ ก็ ตรงช่วงหน้าผากเนี่ยจริงๆแล้วนะคะก็หน้าผากเราเนี่ยมันจะเป็นเส้นขนานอย่างนี้นะคะให้เราแบบให้เรา อ่านวดตามเส้นสครับตามเส้นขนานของหน้าผากเลยนะคะประมาณนี้ หรืออาจจะทะแยงก็ได้นะคะทะแยงเป็นลักษณะเป็นเส้นเป็นกราเป็นกราฟก็ได้นะคะลักษณะนี้การสครับนะคะ เนี่ยค่ะตามนี้แล้วตรงช่วงอ่า ตรงช่วงจมูกนะคะให้เราเอาหัวแม่โป้งสองอันเนี่ยทับกันอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้นิ้วนิ้วกลางโป้ชี้กลางเนี่ยนะคะเนี่ย ชี้ดันขึ้นมาอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะ ดีดขึ้นดีดจมูกขึ้น เนี่ยค่ะประมาณนี้ นะคะถ้ารู้สึกแห้งให้มือเอามือแตะน้ำนะคะแล้วก็วนมาใหม่วนตั้งแต่ นิ้วสองข้างนี้ต้องมีความสมดุลกันนะคะวนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ วนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตามนี้เหมือนมือเหมือนมือเรา ประสานกันลักษณะนี้ เนี่ยค่ะเหมือนมือเราประสานกันลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วนนะคะแล้วก็วนนะคะแล้วก็ ดีดตรงนี้ขึ้นนะคะ นะครับเบาๆก็ การสครับก็เหมือนเราให้เราเหมือนเราร้องเพลงจบหนึ่งเพลงนะคะ นึกเพลงอะไรไม่ออกก็ร้องอะไรก็ได้ที่ชอบนะคะก็ ก็ประมาณนับหนึ่งถึงสามสิบประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขัดให้เบาที่สุด ขัดให้เบาที่สุดยิ่งขัดเบาหน้าก็ยิ่งใส บางคนขัดหน้าทีมชาติเคยเจอไหม คือแบบ
เออนางแบบก็ทำ <laughs> นางแบบตกใจ
เคยเห็นไหมรุนแรงไป แบบตกใจคือแบบ เราไม่ได้เราไม่ได้ขัดหน้าจับเวลาเข้าใจไหมบางคนเร็วมากโอ้จะเป็นมืออาชีพขัดเร็วมากจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นคือขัดให้เบาที่สุดนะคะ
ค่อยๆทำใช่ไหมคะไม่ต้องแบบอ่าแสดง
ค่อยๆทำค่ะ ขณะที่ทำก็ภาวนาจิตไปด้วยกรองน้ำกรองอากาศ เบิกเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้ภาวนาใช่ก็สครับไปประมาณนี้นะคะสครับไป พอหน้ารู้สึกแบบหน้าเขาเริ่มฝืดแล้วให้แตะน้ำนะคะ แล้วเมื่อกี้อย่าลืมช่วง T-zone ให้เบาที่สุดแต่เรามาเน้นตรงไหนคะช่วงโหนกแก้มให้นานหน่อยตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเห็นชัดเจนมากถ้าก็เป็นถ้าเขาเป็นฝ้าฮอร์โมนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาเป็นฝ้าแดดเนี่ย เซลล์ที่เสื่อมสภาพเนี่ยจะหลุดออก dead cell หรือขี้ไคลบนใบหน้าที่ทับถมมานานเนี่ยจะหลุดออกตรงอยู่ช่วงโหนกแก้มเพราะว่าเป็นส่วนที่สูงสุดบนใบหน้าที่เจอกับแดดนะคะ นี่ค่ะ นะครับเลยแต่เบาค่ะเบา เนี่ยค่ะ นะคะตรงนี้นะคะ โอเค มันจะนวดเป็นลักษณะเหมือนวนวนขึ้นเนี่ยค่ะวนขึ้น เราอย่าทำอะไรอย่างนี้ลงไปนะเพราะว่าหน้าเราเนี่ยมันจะหย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วงของโลกคิดอะไรไม่ออกคือ lifting ขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะโอเค
ปกติพี่ก็จะล้างมือในกระมัง
ใช่ไหมคะกะละมังเดียวกันเลยใช่ไหมคะมิน่าลูกค้าหน้าไม่สะอาดสักทีนะคะ มีทิชชู่ไหมคะพี่จริง
นี่ค่ะ
เปลี่ยนน้ำอยู่หรอกสักสองครั้ง
ประวันมาทิชชู่หนึ่งกล่องนั้นน่ะมา หลับแล้วใช่ไหมตื่นขึ้นมาตื่น
ไม่พี่แค่ตัว
พี่ประวันกำลังคิดว่าจะไปหาผู้มุ่งหวังจากไหนประมาณนี้พี่ประวัน
ที่ไหนดีใช่ไหม
ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ไปเป็นผู้โชคดีนะคะ
เยอะ
เยอะรออยู่เนาะเยอะเลย เอาถ้าใครได้ทำเนี่ยติดใจเลยนะเนี่ย
อ่าก็ อ่าไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะแต่โดยตัวของเจเองคือสครับและตามด้วยการใช้มาร์กนะคะก็คือนี่แต่เราจะใช้เป็น moisture intense mask แต่ว่าถ้าเราใช้สครับไม่ควรใช้คู่กับคอนะครับเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวชนิดเดียวกันนะคะ ก่อนการมาร์กนี่ให้เราอ่าเอาความชื้นออกให้หมดซับหน้าให้เราให้แห้งก่อนนะคะ มันจะมีบางส่วนที่ชื้นอยู่
อาจารย์ครับ
คะ
ประวานแซวบอกเอาหนังสือพิมพ์ได้ไหม
หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์และดูจะมันมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นนะคะประมาณนี้อาจารย์ไม่สนับสนุนนะคะเพราะว่าถ้าหนังสือพิมพ์ควรจะคลุมทั้งตัวเลยนะคะ ก็ ลักษณะการใช้ moisture นะคะก็ให้เราบีบตรงสันมือเรานะคะอย่างนี้ หรือใครอยากใช้หนังสือพิมพ์ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะก็แนะนำให้ใช้ไทยรัฐหรือเดลินิวส์ก็ได้นะคะ เราใช้ moisture เสร็จแล้วเราก็จะ
แต่ที่เห็น
อ่าค่ะ เราใช้ moisture สังเกตเห็นหน้านางแบบน่าจะเริ่มใสแล้วนะคะ เพราะว่า ใต้ผิวเขาอาจจะได้รับความชุ่มชื้น พอใต้ผิวเขามีน้ำพอเจอกับแดดมันก็จะ ใสนะคะ เราใช้ Moisture Intense Mask หลังจากการที่เราสครับนะคะ
แต่ที่หน้า
เลยอยากได้โปรโมชั่นแน่นอน
อ่าใช่ ก็มีอีกหลอดนึง
โอเค
ตอนนี้มีที่บ้านมีกระเป๋าสปาหน้าออกลูกไปหลายใบแล้ว
แต่โปรโมชั่นจะมาสิ้นเดือนนะคะ
เยอะเลย
เยอะเกินเลย แค่เมมปากค่ะ เมมปากนะคะ บางคนนะคะมาร์กหน้าแล้วก็มาร์กทิ้งไว้เฉยๆ แต่หลักสูตรเทคนิคการมาร์กของอาจารย์นะคะ คือเดี๋ยวอาจารย์จะผลักความชุ่มชื้น ผลักความชุ่มชื้นลงไปบนผิวหน้าของนางแบบนะคะ เพราะถ้าเราทาทิ้งไว้เฉยๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราทาทิ้งไว้เฉยๆอย่างเงี้ย ครีมก็จะอยู่อย่างนี้ แต่ว่า trick ที่ก็บอกมาขณะ Beauty Talent เองนะคะ คุณน้องบีณภภัทรก็บอกว่าเออให้ผลักครีมนะคะ ให้เราได้ผลักครีม เราเรียกว่าเทคนิคการผลักครีม หรือว่าการผลักความชุ่มชื้นให้ใบหน้าเราเนี่ยได้รับคุณประโยชน์จากอ่า อ่า mango butter cocoa butter มากที่สุดนะคะ moisture นะคะจะได้ทำงานอย่างดีนะคะ ถ้าเราทาไว้อย่างนี้
สับ สับยังไงเหรอครับ
อะไรนะคะ
ผลักผลักครีม
ผลักครีมก็คือเดี๋ยว ถ้าเราทาไว้อย่างนี้นะคะ
ผลัก ผลัก
มันก็จะอยู่ลักษณะนี้
ผลักครีม
ความชุ่มชื้นที่ผิวเราผิวหน้าเราจะได้รับก็จะน้อยใช่ไหม ให้เรานะคะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเช่นเดิมนะคะ ตบ moisture เบาๆ จนเหมือนเราทาแป้งสีขาวๆนะคะ
อันเนี้ยก็เรียกผลักครีม
เหมือน ผลักครีมเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็คือ ลักษณะนี้นะคะ จนตบผลักจะตบ จะตบ ผลักก็คือว่าผลักจน เนื้อครีมเนี่ยไม่ติดมือเราแล้วนะคะผลักลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้อันนี้ยังยังติดอยู่นะคะ ก็คือเราก็เติมนะคะผลักเข้าไปนะคะ ผลักเข้าไปเลย จะเห็นผลต่างกันมาก ลองดูก็ได้เหมือนพุ่งหวังเราอันนี้มาไว้เฉยๆกับคนเนี้ยผลักครีมผลักผลักความชุ่มชื้นเข้าไป เนี่ยเราผลักเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จน moisture ไม่ติดมือไม่ติดมือมากับเราแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตักเข้าไปเลยนะคะ จริงๆเราจะต้องทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่เพื่อความกระชับแล้วก็จะให้เราเข้าใจง่ายก็อาจารย์ทิ้งไว้สักพักเราจะล้างก็จะเน้นที่การมัสซาจนะคะทริคทั้งหมดทั้งปวงหรือว่าเคล็ดลับทั้งหมดทั้งปวงของหน้าใสเนี่ยจะอยู่ของขั้นตอนของการมัสซาจทั้งหมดเลยของยกกระชับนะคะ อันนี้แล้วก็ผลักครีมเข้าไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ครีมมันติดมืออยู่แต่ว่าเรายังผลักไม่หมดนะคะก็คือเรากดลงไปเหมือนจนจนเหมือนเราทาแป้งขาวๆเลยนะคะประมาณนี้ นะคะ ตบไปเรื่อยๆตบเบาๆใจเย็นๆค่ะ แต่ถ้ามันแต่ถ้าเราหมั่นไส้ก็ตบเยอะ เพิ่มน้ำหนักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ค้อนเลยครับ
อะไรนะคะ
ค้อนเลยครับ
ขอทุบเลยใช่ไหมคะ
ซื้อไม่ซื้อ
ว่าถ้าทำอย่างนี้นะ
ลูกค้าจะประทับใจมากค่ะ
ใช่ล้างออกหน้าจะแบบนุ่มใส
น่าจะนุ่มมากค่ะ
มากเลย
ค่ะใช่ผลักไปเรื่อยๆเนี่ยครีมครีมมันติดมืออยู่แต่ว่าเรายังผลักไม่ได้ที่นะคะก็ต้องตบไปเรื่อยๆนะคะ ไหนใครออกไปอยากที่จะไปผลักด้วยตัวเองก่อนเลย
ผลักหน้าตัวเองนะคะ
ผลักหน้าตัวเองก่อนเลยนะคะ
เวลาแต่งหน้าเนี่ยแบบโหหน้าดู
น่าจะเด้งมากแล้วการใช้ moisture นี่นะคะก็คือว่าการใช้ moisture เทนมาก็คือเหมือนก่อนแต่งหน้าเนี่ย เหมือนเราลองแต่งหน้าดูบางคนที่ไม่เคยมาร์กไม่เคยมาร์กก่อนแต่งนะลองมาร์กดูก่อนเราแต่งหน้าหน้าเราจะดูโอเคมาก bling มากคนที่ผิวแห้งนะคะก็จะเติมความชุ่มชื้นเข้าไปแต่ถ้าคนที่ผิวมันมากๆเรามาร์กหน้าก่อนแต่งหน้าเนี่ยมันจะดูดซับความมันได้อย่างดีเลยนะคะ เนี่ยแต่มขเนี่ยรับแต่งหน้ารับปริญญาเลยแจกนามบัตรเลยเชื่อไหมคะว่าล่าสุดเนี่ยไปแต่งมาที่อ่าสุรานารีที่อ่าที่โคราชนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะนามบัตรของช่างทุกคนคือแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่ซึ่งจริงๆมีบางคนมีแค่ไม่กี่อย่าง รองพื้นกับแป้งฝุ่นแต่บอกตัวเองแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางทิตตี้
อืม
แล้วเราเนี่ยมีมือเป็นมืออาชีพนะครบทุกอย่างแต่เราไม่กล้าไงเข้าใจไหม
ก็คือว่าเขาเขา
จริงๆอ่ะใช่เราอาจจะจ้างน้องช่างเสริมสวยที่เป็นช่างทำผมไปก็ได้แล้วเราเป็นคนแต่งหน้าเอง
ผลิตภัณฑ์ไม่ครบ อ๋อ
หน้าละพันอย่างน้อยการันตีให้เลยหน้าละพันสองถึงพันห้านะคะ
ขนาดเขาแบบสินค้าไม่ครบเขายังการันตีว่าเขาแต่งด้วยอาร์ทีซี
ใช่แล้วของเรามีแบบเครื่องมือครบอ่ะ
แต่ว่าโอ้แบบรองพื้นเรามันสุดยอดจริงๆนะ
แล้วอยู่ได้ทั้งวันนะคะพอแต่งหน้าเสร็จเราแจกกระดาษซับมันไปแจกกระดาษซับมันให้น้องเขาไปเดียวค่ะไม่ต้องเติมอะไรแล้วอยู่ได้ทั้งวันนะคะ เนี่ยเริ่ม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 โอเคแล้วนะคะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
เขาบอกว่าแต่งหน้า ทำหน้าสี่ห้าขั้นตอนนี้เขานับยังไงคะอาจารย์
สี่ห้าขั้นตอนก็นับแบบนี้เลยแหละค่ะล้างหน้าหนึ่งขั้นตอน ก็ทำเราไม่ต้องไปนับขนาดนั้นหรอกค่ะ สี่ห้าขั้นตอนใช่ไหมอันนี้อันอันนี้อาจจะเป็นขั้นตอน